เปิดการ์ดงานแต่ง บอย ศิริชัย แอน อรดี เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้ เป็นเรื่องราวความรักของบอย ศิริชัย และแอน อรดี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆหมอลำเฮลั่นกันเลยทีเดียวสำหรับคู่รักนักร้องลูกทุ่งหมอลำชื่อดัง แอน อรดี กับบอย ศิริชัย จากคู่จิ้นสู่คู่จริง และกำลังจะเข้าพิธีวิวาห์แล้วล่ะค่ะโดยก่อนหน้านี้ฝ่ายชายได้ทำเซอร์ไพรส์ขอฝ่ายหญิงแต่งหน้าผ่านทาง เฟซบุ๊ก ซึ่งแอนก็ไม่รอช้าที่จะรีบตอบทันที ทำเอากองเชียร์ทั้งสองฝ่ายเฮสนั่นกันเลยทีเดียว ล่าสุดแอน อรดีกับบอย ศิริชัยได้โพสต์การ์ดแต่งงานระบุว่า เพราะทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ขอเรียนเชิญร่วมงานแต่งของเราสองคน ขออนุญาตใช้พื้นที่นี้เรียนเชิญทุกท่านร่วมแสดงความยินดี และเป็นเกียรติในงานแต่งงานของเราในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมกาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยขอนแก่น ก็ต้องขออภัยหากไม่ได้เรียนเชิญด้วยตัวเอง และขอใช้พื้นที่โซเชียลเป็นสื่อกลางแทนคำเชิญด้วยค่ะ หลังเผยกำหนดการให้แฟนๆได้รับทราบกันอีกด้วย โดยทั้งคู่ได้มีกำหนดจัดพิธีแบบไทยในช่วงเช้า โดยมีพิธีแห่ขันหมาก สู่ขอบายศรี สู่ขวัญ ผูกแขน และจัดงานฉลองมงคลสมรสในตอนเย็น ด้านแฟนๆที่ติดตามเข้าร่วมแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากค่ะ และมีคอมเมนต์ถามว่าทำไมในการ์ดแต่งงานถึงไม่มีชื่อของพ่อแม่เลย